มันเป็นความจริงของธรรมะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่พอเราเริ่มเจริญวิปัสสนาในอารมณ์นั้นเนี่ย ความโกรธเราถึงจะลดลง เพราะว่าปัญญาเริ่มมาแล้วนะคะ ปัญญาเป็นความฉลาด แต่ถ้ายังไม่อบรมทำปริญญาว่าเป็นเพียงนามธรรมรูปธรรมเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีความอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนะ อะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่มีทางที่จะทำลายความเข้มข้นของ อารมณ์โกรธในสิ่งนั้นๆได้เลยนะคะ อันนี้โอ้เป็นความอัศจรรย์ แล้วก็เป็น เดชของพระธรรมที่เราปฏิบัติธรรมตาม แล้วก็ละคายกิเลสหมดทุกข์หมดโศกได้พิสูจน์ได้จริงๆนะคะ ทีนี้ขอย้อนกลับไปตรงที่เรื่องของกามวัตถุนิดนึง เรื่องของ กามฉันทานิวรณ์หน่อยนะคะ ว่า จะขอเน้นนิดนึงนะคะว่ากามวัตถุเนี่ยหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นที่ตั้งของโลภะมูลจิตทั้ง8ดวง นะคะ ทั้ง8ดวงได้เลย เอาอะไรเป็นอารมณ์ สิ่งนั้นเรียกว่ากามวัตถุ เป็นความหมายของกามวัตถุนะคะ กามวัตถุ ไม่ใช่กามกิเลสนะคะ กามกิเลสหมายถึงกิเลสหรือ โลภะมูลจิต8ดวงที่อยู่ในใจ ส่วนกามวัตถุนั้นเป็นอารมณปัจจัยของโลภะมูลจิต8ดวงที่เกิดขึ้นในใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งเป็นเรื่องที่ดี เช่นพอเจริญวิปัสสนาได้มีปัญญา ปัญญานั้นเป็นกามวัตถุ ถ้าโลภะมานะทิฏฐิไปยึด ปัญญาของตัวเองที่เคยเจริญขึ้นมีขึ้นสติเอ่ยบุญทานกุศลศีลกุศลทั้งหลายที่เราเคยทำเอาไว้เนี่ยโลภะยึดได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นธรรมชาติของโลภะ ยกเว้นนวโลกุตตรธรรม9อย่างเท่านั้นที่โลภะ8ดวงนี้ ไม่สามารถเอาเป็นอารมณ์ได้ก็คือ มรรคจิต4ผลจิต4แล้วก็พระนิพพาน1รวมเป็น9นะคะ นอกนั้นโลกิยธรรมทั้งหมดคือกามวัตถุค่ะ ทีนี้พอมาถึงเรื่องของพยาบาทนิวรณ์หรือว่าโทสะนะคะ จะขออ่านลัคนาที่จตุกะ ของโทสะและโทมนัสเวทนาที่เกิดพร้อมกับโทสะเสมอนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไรเพื่อการทำปริญญานะคะ เอาความรู้สึกที่ไม่ดีก่อนก็แล้วกันนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าโทมนัสเวทนา หรือโทมนัสเวทนา ก็คือความรู้สึกทุกข์หนักอกหนักใจไม่แช่มชื่นนั่นน่ะนะคะ เป็น เวทนาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสุขทุกข์แล้วก็อุเบกขา โทมนัสเนี่ยก็คือทุกข์นั่นเองนะคะ ลัคนาที่จตุกะของโทมนัสเวทนา อนิฏฐารัมมนานุภวนะลักขณา มีการเสวยอารมณ์ไม่ดีเป็นลักษณะ อนิฏฐาการะสัมโภครสา มีการซ่องเสพอาการไม่ดีเป็นกิจ เจตสิกาพาธปัจจุปฐานา มีอาพาธใจเป็นผล หัตถยวัตถุปทัฏฐานา มีหัตถยวัตถุเป็นเหตุใกล้ เอารูปธรรมเป็นเหตุใกล้ของโทมนัสเวทนาเลยนะคะ ต่อไปลัคนาที่จตุกะของโทสะ จันดิกะลัคโน มีการดุร้ายเป็นลักษณะ วิสัปปนะรโสอัตโน มีอันกระสับกระส่ายเป็นกิจ หรือนิสยทหนระโสวา แผดเผาที่อยู่ของตนเป็นกิจ น่ากลัวมากเลยนะคะ ที่อยู่ก็คือหัตถยวัตถุนั่นเองนะคะ แล้วก็จิตด้วยนะคะ ทัศนะปัจจุปัฏฐานโน มีการประทุษร้ายเป็นผล อาคาตวัตถุปทัฏฐานโน มีอาคาตวัตถุหรืออาฆาตวัตถุเป็นเหตุใกล้ ตรงอาฆาตวัตถุนี่มีความสำคัญมากนะคะ เราจะต้องรู้จักนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นอารมณ์ของโทสะ อธิบายชื่อว่าโทสะเพราะอัตถะว่าเป็นเหตุประทุษร้าย หรือประทุษร้ายเอง อีกอย่างหนึ่งเพียงแต่ประทุษร้ายเท่านั้นก็ชื่อว่าโทสะ โทสะนั้นดุร้ายเหมือนอสรพิษที่ถูกตี มีอันกระสับกระส่ายเป็นกิจ เหมือนยาพิษที่ซึมซาบไปในร่างกาย หรือมีการแผดเผาที่อาศัยของตนเป็นกิจ ดุจไฟไหม้ป่า มีการประทุษร้ายเป็นผลปรากฏ เหมือนข้าศึกได้โอกาสเข้าไปทำร้ายอยู่ มีอาฆาตวัตถุเป็นเหตุเกิดขึ้น ก็อาฆาตวัตถุมี10 โดยคิดว่า ผู้นี้เคยทำความเสื่อมให้แก่เราเป็นต้น เราเนี่ยแหละก็คืออาฆาตวัตถุอันที่1นะคะ ทำความเสื่อมให้แก่เรา และอาฆาตวัตถุ9ข้างต้นสามารถถึงกรรมบทได้ ส่วนข้อที่10 โกรธในฐานะอันไม่สมควร เช่น เดินเหยียบหนามเป็นต้น ไม่ถึงกรรมบท ท่านกล่าวว่าโทสะเหมือนน้ำมูดเน่าและระคนด้วยยาพิษ โทสะคือทุสะธาตุในความไม่สดชื่น ณปัจจัย ปฏิฆะคือปฏิบทหน้าแปลงเป็นปฏิ หนะธาตุในความเบียดเบียนแล้ว อาเทสะเป็นคะลงอปัจจัย อาคาตะคืออาบทหน้า หนะธาตุ อาเทสะหนะธาตุเป็นคาแล้วลงตะปัจจัย อันนี้เป็นรายละเอียดเรื่องของภาษาบาลี ซึ่งก็ เริ่มมองเห็นความไพเราะนะคะ เพราะว่าท่านมีคำแปลด้วย มีปฏิฆะ มีทุสะ เป็นโทสะอะไรลักษณะอย่างนี้นะคะ มี ความหมายว่าเป็นความเบียดเบียน ก็เลยอ่านเลยไปให้นิดนึงนะคะ อาคาตวัตถุ 10 เนี่ย ก็คือ มีตัวเรานะคะ มีคนที่เรารัก มีบุคคลมาทำร้ายคนที่เรารัก เช่น คนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ย โทสะของเราก็จะเกิดขึ้นนะคะ หรือมีการทำความเสื่อมเสีย ของ ในสิ่งที่คนที่เรารักเนี่ย เขารักอยู่ อย่างนี้ความโกรธของเราก็เกิดขึ้น ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 ข้อนะคะ อาคาตวัตถุตอนนี้ยังนึกไม่ได้ แต่ก็คือจะพัวพันอยู่กับเรื่องของตัวเรา แล้วก็คนที่เรารักนั่นเอง คือมีทั้งทำความเสียหายให้เกิดขึ้น แล้วก็ทำความ เสียหายเกี่ยวกับชื่อเสียงบ้าง วัตถุข้าวของบ้างนะคะ อย่างนี้ก็ ทำให้เราความโกรธของเราเนี่ย เกิดขึ้นได้นะคะ นี้พอการที่เราจะเจริญเวทนา
อ้าวโทษ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ขอไปครับคุณหมอเพิ่มเติมเพื่อให้ครบ ก็คือจะมี สามอันหลังที่ว่า ทำความเจริญแก่ผู้ที่ไม่เป็นที่รัก นะครับ ก็จะเป็นสาม จากทำกำลังทำแล้วก็ เคยทำนั่นนะครับ ก็จะเป็นครบตามที่คุณหมอที่นึกไม่ออกนะครับ
อ๋อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเอาสรุปใหม่นะคะ ก็คือ ทำความเสื่อมเสีย ให้กับตัวเราและคนที่เรารัก จักทำความเสื่อมเสียให้กับเราและคนที่เรารัก กำลังทำความเสื่อมเสียให้กับตัวเราและคนที่เรารักนะคะ ข้อที่4ก็คือ
โทษครับคือเราเนี่ยจะมีสามนะคนที่เรารักสามแล้วก็คนที่ไม่เป็นที่รักเนี่ยไปทำความเจริญอีกสาม ก็เป็นเก้า
ยังไงนะคะอาจารย์เอาใหม่อีกทีค่ะขออภัยค่ะ เรา
คือเราเนี่ยมันจะมีสามการใช่ไหมครับ เราเนี่ยสามการคือ ได้กระทำกำลังทำและจักทำ คือทำความเสื่อมเสีย
ได้
ส่วนคนที่เรารักก็มีสามเหมือนกันได้ทำกำลังทำจักทำนั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหก
ก็
ทีนี้ก็จะมี
ค่ะ
บุคคลที่ไม่เป็นที่รักของเราเนี่ยหรือเป็นข้าศึกศัตรูหรือคนที่เราไม่ชอบเนี่ยถ้าคนใดไป ทำดีกับเขานะครับยกย่องสรรเสริญหรือท
อ๋อ
ำดีกับเขาก็เป็นที่ตั้งความโกรธได้ก็เป็นการสามเหมือนกันคือกำลัง จากได้ทำจากทำแล้วก็
ได้ทำจักทำกำลังทำ
จากทำ กำลังทำ
กำลังทำความเจริญ
อดีตอนาคตปัจจุบัน ครับ
อ๋อค่ะ ก็คือเอาใหม่นะคะ เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยก็คือ เขาได้กระทำความไม่ดีให้กับตัวเรา เขากำลังทำความไม่ดีให้กับเรา เขาจักทำความเสื่อมเสียให้กับตัวเราข้อ3นะคะต่อไปข้อ4ก็คือเป็นเรื่องของคนที่เรารัก4 5 6ก็เป็นคนที่เรารัก เขากระทำความเสื่อมเสียให้กับคนที่เรารัก เขากำลังทำข้อแรกคือได้กระทำข้อ2คือกำลังทำเอ๊ยข้อ4คือได้กระทำข้อ5คือกำลังทำข้อ6จักทำความเสื่อมเสียให้กับคนที่เรารัก ต่อไปคนคนนั้นไปทำดีต่อศัตรูของเรา คือได้ทำความดีหรือความเจริญให้แก่ศัตรูของเรา จักทำความดีหรือจักทำความเจริญให้กับคนที่เป็นข้าศึกของเรา แล้วก็กำลังทำความดีความเจริญให้กับคนที่เป็นข้าศึกของเราความโกรธของเราก็เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็น9ข้อ ข้อที่10ก็คือเป็นความโกรธที่ไม่สมควรและไม่ล่วงอกุศลกรรมบถก็คือ การโกรธที่ไม่สมควรที่เมื่อกี้ลัคนาที่จตุกะท่านเขียนไว้ก็คือ เราไปเตะหนามแล้วเราก็โกรธหนามเหยียบหนามเข้าแล้วก็ไปโกรธหนามแบบนี้นะคะก็ ไม่ทำให้เราตกนรกแต่ อกุศลจิตเราอ่ะก็มีกำลัง เพราะว่าโทสะเกิดค่ะ เชิญพี่ภาคินค่ะ
อืม ทีนี้ก็เห็นด้วยก็ว่าที่ทรงแสดงธรรมเนี่ย ก็ให้เหมาะทรงแสดงให้เหมาะแต่ละบุคคลแต่ละกลุ่มแต่ละประเภท ว่าเรื่องไหนเหมาะกับเขายังไง ใช่ไหมแต่ละเรื่อง ทีนี้ นิวรณ์ห้าเนี่ย มีข้อน่าคิดอีกนิดนึงก็คือ เขาบอกว่านิวรณ์5เป็นเครื่องกั้นฌานคือเครื่องกั้นความดีแล้วก็เครื่องกั้นฌาน ก็มีเหตุผลเพราะว่า นิวรณ์5เนี่ย มันเป็น ปฏิปักษ์กับ องค์ธรรมของ การเจริญสมถะ ได้ ทำฌาน ใช่ไหม วิตก วิตกเป็นปฏิปักษ์ กับถีนมิทธนิวรณ์ วิจาร เป็นปฏิปักษ์กับวิจิกิจฉานิวรณ์ ปิติเป็นปฏิปักษ์กับพยาบาทนิวรณ์ สุข เป็นปฏิปักษ์กับอุทธัจจกุกุจจานิวรณ์ เอกคตาหรือสมาธินะเป็นปฏิปักษ์กับกามฉันทานิวรณ์ มันก็ลงกัน ก็อาจจะแสดงกับพวกที่เป็นสมถยานิกหรืออะไรอย่างนั้น ชอบทำสมถะภาวนา ก็เป็นอีกแง่คิดหนึ่ง ของหนังสือนี่เขาบอกไว้ นี้อวิชชานิวรณ์ที่เป็นข้อที่6ที่ บางทีก็จะมีมาเนี่ยท่านก็บอกไว้ว่า เป็นเครื่องกั้นมรรคผลนิพพาน นะ นิวรณ์กั้นฌาน ประมาณนั้น ถ้ามีอวิชชาก็ไปเป็นที่6ก็ กั้นมรรคผลนิพพาน ก็รับพิจารณาไว้ เป็นอย่างนั้นอาจารย์วิเชิญมี ความเห็นไหมครับ
คือมัน อย่างอวิชชานิวรณ์เนี่ยมันไม่ได้กั้นฌานโดยตรงใช่ไหมครับเพราะว่าบางคนที่ มีอวิชชาในระดับ ที่ว่า ในเรื่องของวิปัสสนานะครับ ก็เจริญฌานได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยแยกมาเป็นที่6
แม้ไม่รู้ ครับจึงแยกเป็นที่หก ทีนี้พี่วคินครับ เราจะเอาแต่ละนิวรณ์แล้วก็จะมีเหตุเกิดแล้วก็การละด้วยไหมเพราะว่าพี่ภาคินได้โพสต์ในเรื่องของเหตุให้กามฉันทะเกิดขึ้น แล้วก็การที่จะละ กามฉันทะนะครับพี่ภาคินทบทวนตรงนี้เพื่อจะได้
ไปลอกท่านอาจารย์มาไงที่อาจารย์ท่านอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งท่านคงเอามาจากอรรถกถาใช่ไหม
ผ่านไปทีละนิวรณ์จะดีไหมครับ ใช่ใช่ครับมาจากอรรถาโพชฌงค์นะ
นี่ไหม เหรอ
อันนี้หรือนิวรณ์นี่ไอ้นิวรณบัพพะมั้ง
ใช่
เชิญครับ
เดี๋ยว ผมเพิ่งโค้ดไปผมก็ยังจำไม่ค่อยได้แหละ เดี๋ยวดูก่อน อรรถกถาอธิบายว่ากามฉันทานิวรณ์ เกิดขึ้นเพราะหนึ่งไม่เรียนอสุภกรรมฐาน สองไม่เรียนอสุภนิมิต สามไม่เรียนไม่เจริญอสุภกรรมฐาน สี่ไม่มีอินทรียสังวร ห้าไม่มีโภชเนมตัญญุตา หกไม่มีสัมปายกถา เจ็ดไม่ได้กัลยาณมิตร นะ ก็คล้ายๆก็ แล้วกามฉันทนิวรณ์คือ ละกามฉันทนิวรณ์ก็คือเรียนอสุภกรรมฐานซะ เรียนอสุภนิมิตเจริญอสุภกรรมฐานเจริญอินทรีย์สังวรมีอินทรีย์สังวร มีโภชเนมตัญญุตามีสัมปายกถามีกัลยาณมิตร คล้ายๆสาวไปหาเหตุสาวไปหาผลผลสาวมาหาเหตุอะไรประมาณนั้นน่ะ จะพูดแต่ละอันไหมก็ดีนะอาจารย์ประเชิญ
อืมก็คือตรงนี้คงพูดโดยรวมในลักษณะที่ว่าจะละแบบตั้งแต่ตทังคะประหารใช่ไหมครับ จนถึงวิคัมพนประหารแต่ที่ก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึง การละโดยมรรคนั้นเป็นลักษณะของสมุจเฉทประหาร เพราะนั้นก็ละได้ทั้งสามระดับใช่ไหมครับ ครับ
มันข้อ
ก็
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ สัมปายกถานี่มัน
สับครับพี่ประกินครับ
สัปปายะ
ครับ
ท่านเขียนว่าสัมปายะผมก็เลยสัปปายกถา
ครับ คำพูดใช่ไหมครับคำพูดที่สบายที่เหมาะที่เกื้อกูลแก่กุศลเอาทีละข้อก็ได้นี่ครับ ไม่เรียนอสุภะอันนี้ก็ชัดเจนว่าคือ ถ้าไปมุ่งหมายถ้าจะอย่างเรื่องของกามคุณที่เป็นอย่างเรื่องเพศอะไรนะครับเพศตรงข้ามอะไรนั้นนะ ถ้ากามฉันทะเกิดขึ้นถ้าไม่เรียนอสุภะ ก็แน่นอน
อันนี้ตรงๆอันนี้ตรง
ครับตรงๆหรือไม่เรียนอสุภานิมิตอันนี้ต่างกันยังไงครับพี่ภาคิน
ตรงก็เลย
ข้อหนึ่งข้อสอง
เรียนอสุภนิมิต เหตุเกิดใช่ไหม เกิดขึ้นเพราะไม่เรียนอสุภนิมิต
ครับ
ก็ไปถือเอาสุภนิมิตเนี่ย
มัน
ก็ไปถือเอาเป็นสุภนิมิต
อืม
ก็ไปถือเอา
อ๋อ
เพราะอสุภนิมิตมันก็เกิดเป็นเหตุเกิดของ
มัน
กามฉันทะไง
ครับสุภานิมิตถือว่างาม
ไปเห็นเป็นสุภะ
ถ้า ถือเอา ในข้อแรกคือไม่เรียน ข้อสองนี่
ไม่เรีย นอสุภนิมิต
ครับ
มันต่างกันเหมือนกันนะ
หรือ อสุภกรรมฐาน ข้อนี้ข้อแรกเนี่ยไม่เรียนอสุภกรรมฐาน
ข้อสองไม่เรียนอสุภนิมิต
อ๋อครับ
ไม่เรียนก็เลยไม่รู้ก็ไปถือว่าเป็นสุภะ ข้อสามไม่เจริญอสุภกรรมฐาน
ครับ อันนี้ต่อเนื่องกันนะครับ
เออเออไม่เรียนแล้วก็ไม่เจริญอีกอืม ก็ทำให้เกิดกามฉันทะเกิดขึ้นกามฉันทะนิวรณ์ ข้อสี่เนี่ยอันนี้ก็ชัดๆไม่มีอินทรียสังวร ก็ดูฟังอะไรไปเรื่อยอืม
แค่นี้ แค่ไหนครับมีตัวอย่างไหมครับ ข้อสี่
ไม่มีอันนี้ ผมไม่มีรายละเอียดนะเพราะว่าผม
ดูไปทั่วใช่ไหมครับ ทางตาก็ดูแบบไม่สำรวมระวัง
อะไรนะครับ เออ
ถ้าเป็นเพศบรรพชิตยิ่งชัดเจนนะครับหรือหูก็ฟังไป ทั่วหัว
ฟังไปเรื่อย
ครับไม่ระวัง
ฟังเพลงอืมอืม
ครับ หรือพวก
ข้อห้า
คฤหัสถ์ที่ชอบดูหนังฟังเพลงดูการเล่นพวกนี้ก็หมดนะเนาะไม่มีพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่มีสิ่งสังวรนี่ก็ชัดเจน ก็ทำให้ กามฉันทะเกิดขึ้น
ข้อห้าไม่มีโภชเนมัตตัญญุตาก็เกี่ยวกับการ กินลิ้นนั่นแหละ นะ อืมกินไปเรื่อยอะไรอย่างนั้นนะ ไม่รู้จักประมาณในการกิน
บางครั้ง ใช่บางครั้งกินมันมากเกินไปก็ทำให้ เป็นปัจจัยทำให้อกุศล เพลินไปกับไอ้รสอาหารใช่ไหมครับ
อืม อยากกินโน่นอยากกินนี่ <chuckles>
หรือบางประเภทก็ไปกระตุ้นอันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
อาหารบางประเภทเนี่ยไปกระตุ้น ไอ้พวกกามฉันทะก็ได้
อืม ทำให้เกิดกามราคะบางประเภทอาหารอืม
ครับ ใช่อย่างยุคนี้พวกยากระตุ้นอะไรเยอะแยะหมดเลย
อืม
อย่างพระภิกษุเนี่ยท่านจะต้องลดต้องละใช่ไหมครับคนยุคนี้คฤหัสถ์นี่ก็แปลก มันไม่มีหรือน้อยไปนี่ก็ไปกระตุ้น อันนี้ยิ่งหนักเลย
อืม
ก็จะเข้าไม่มีโภชเนนี่มั้ง
เออข้อ อืม อ่า มีหมดเวลาแล้วจะต่ออีกสองข้อไหมมาเชิญ
ครับครับต่อให้จบก็ได้ครับ
ไม่มีสัมปาย ไม่มีสัมปายะท่านเขียนอย่างนี้สัมปายกถาหรือ
สับสับ
สัปปายกถานะ
สับครับ ครับ
ไม่มีสัปปายกถา อธิบายนิดนึงผม
ครับก็คำพูดที่เหมาะ ที่ควรหรือเหมาะสมกับกุศลที่เกื้อกูลต่อกุศลเกื้อกูลต่อสมถะวิปัสสนานะครับลักษณะของสัปปายกถาคือไม่พูดเดรัจฉานกถานั่นเองนะครับ หรือไม่พูดนั่นแหละครับเรื่องโลกเรื่องการเมืองเรื่องอะไรพวกนี้
อืม เออพูดมากก็ยิ่งกามเกิดมาก
ถ้า ใช่
ชมเชยกาม
บางครั้ง ครับนั่นแหละ
อืม ชมเชยกามทั้งหลายเออโอเคเข้าใจ
แล้วก็เนื่องข้อ7
ไม่ได้กัลยาณมิตรเออใช่ ไม่ได้กัลยาณมิตรคอยทักท้วงท้วงติงก็ไปใหญ่เลย ก็ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อไปในกามได้สบายมากเลย
ครับ
ถ้าไม่ได้
ใช่
อยู่ใกล้พวก กัลยาณมิตรคอยทักท้วงเข้าใจ
ครับ ถ้ากัลยาณมิตรที่ท่านก็จะพูดสัปปายกถาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นปาปมิตรนั่นก็จะพูดอสัปปายกถา
อืม
มันก็จะเนื่องกันอย่างนั้น
ค่ะ หนูขอ
เชิญครับคุณหมอ
ร่วมสนทนาธรรมด้วยนิดนึงนะคะ ก็คือข้อที่1เนี่ยเป็นเรื่องของ สุตตมยญาณนะคะ เป็นเรื่องของสุตตะ หรือว่าความเป็นพหูสูตก็คือ หรือปรโตโฆสะ คือการฟังจากภายนอก นั่นก็คือเรื่องของอสุภกรรมฐานที่จะมาจัดการกามฉันทานิวรณ์ หรือว่าเป็นอาวุธที่จะมาฆ่ากิเลส คือกามฉันทานิวรณ์ที่ชอบจะกุ้มลุมจิตนะคะ นี้เวลาเรียนอสุภกรรมฐานเนี่ย ก็คือเรียนก็คือเรียนจริงๆเลยนะคะ เช่นอาการ32ท่านสอนยังไงนะคะ แล้วก็ป่าช้า9มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของ ทั้งหมดทฤษฎีทั้งหมด ที่เราจะต้องรู้เรียกว่าพระปริยัติธรรม นี้พออันที่2เนี่ยไม่เรียนอสุภานิมิต จริงๆก็คือเนื่องกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เริ่มที่จะลงมือปฏิบัติธรรมแล้ว ก็คือเป็นรายละเอียดที่อยู่ในอสุภกรรมฐานต่างๆนั่นเองนะคะ ว่า อสุภนิมิตก็คืออะไร ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกพวกนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องเอาจิตระลึกไป สแกนไปทั้งภายในภายนอกทั้งในเราแล้วก็ในคนอื่นนะคะ ก็คือจะต้องรู้จักนิมิตของกรรมฐาน อสุภกรรมฐานนั่นเอง ต้องเรียนก็คือเรียนอยู่ในข้อที่1เลยนะ หนูก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ข้อ3เนี่ยเป็นเรื่องของปฏิปัติศาสนาแล้วก็คือเราจะต้องอบรมเจริญ ให้รู้ว่า อะไรเป็นอสุภะ ทำไมถึงอสุภะก็คือ ปฏิกูลด้วยสี ด้วยสันฐาน โดยปริเฉท โดยกลิ่นอะไรลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ต้องระลึกไปก็ปฏิบัติธรรมไป ข้อ4เป็นเรื่องของ อินทรียสังวรก็คือมีสตินั่นเอง สติเนี่ยจะเป็นเครื่องกั้นกิเลสต่างๆนะคะ ก็คือต้องมีสติสังวร มีสติทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลยทั้ง6ทวาร ข้อ5 อาหารเนี่ยโภชเนมัตตัญญุตาก็คือ อาหารเนี่ยมัน ถ้ากินไม่บรรยะบรรยังหรือว่ากินมากเกินไปเนี่ย ก็ไม่ใช่จะกามฉันทานิวรณ์เกิดอย่างเดียวนะคะ ก็จะทำให้ง่วงเหงาหาวนอนไปด้วย นิวรณ์ตัวอื่นก็จะมาด้วย เพราะฉะนั้นจึงทรงสอนเรื่องของว่าให้กินแต่พอประมาณนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าท่านพระสารีบุตรจะให้งดกิน 4-5 คำก่อนที่จะอิ่ม แล้วก็ให้ดื่มน้ำตามอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อ6 เดี๋ยวก่อนนะคะ ข้อ5 โภชเนมัตตัญญุตาเนี่ยก็รวมไปถึงเหล้าด้วยนะคะ เหล้าก็จะกระตุ้นกามราคะจริงๆนะคะ หรือว่ายาต่างๆอย่างที่อาจารย์ประเชิญกล่าว ข้อ6 คือสัปปายกถา หมายถึงข้อที่1นั่นแหละค่ะ ก็คืออสุภกรรมฐาน เป็นสัปปายกถาสำหรับกามฉันทะนิวรณ์โดยเฉพาะนะคะ นี้ถ้าเกิดไปคุยเรื่องอื่นที่มันก่อกระตุ้นกามนะคะ คุยเรื่องดาราสาวเซ็กซี่นู่นนี่นั่น หรือว่าการแต่งตัวโป๊ะๆของเด็กสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยไปคุยแบบนั้นเรื่อยๆนะคะ หรือว่าคนเนี่ยจะชอบส่งภาพโป๊กันทางไลน์แบบเนี้ย มันก็เป็นการกระตุ้นกามฉันทานิวรณ์นะคะ ข้อ7กัลยาณมิตรสูงสุดก็คือพระผู้มีพระภาคค่ะ ก็ขอแบ่งปันเท่านี้นะคะ เลยเวลามาแล้วก็ขอปิดการสนทนาธรรมนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์ สองทุ่มครึ่ง เรียนเชิญพี่ภคินนำสวดมนต์ค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านด้วยครับ
สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ภาคิน ขอบพระคุณอาจารย์ประเชิญค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอให้อานิสงส์นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกท่านถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ทุกคนนะคะ สาธุค่ะ